ยิง ยิงเลย โอ้แล้วระเบิด ชูเอ้ย ไม่ใช่เขาถือเขาซาดิน สะพานนรกไปเลยมีคนด้านหน้ายิงด้วยได้เวลาไปแล้ว
ใช้ปืนไม่ได้ด้วยนะ
ก็มาดิครับ
เฮ้ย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 
สเปรย์ดีได้จริงอ่ะวู้อ้า
โอ้
<laughs> สวัสดีโชกุนกันนะฮะ เขาได้หนีเพื่อนไปนะฮะโชกุนนะ
โคตรโชคดีเลย
เขาได้
โคตรโชคดีเลย
โอ้ยลม
มาร์กอะ
ไม่มีคนขับรถมอเตอร์ไซค์มา ไม่ใช่นะมันใบไม้ตก
นี่ลงใบไม้ตก
เฮ้ยไม่ใช่ใบไม้นั่นโปไม่ใช่ใบไม้ เฮ้ยโปมา เรียบร้อยโปเป็นไง
อยู่ไหน
เฮ้ยมันคานหนีไปแล้วเรียบร้อย
มีตัวนึง
เฮ้ยอยู่ตรงบ้านเดียวกับเขาเลย
โอ้ไอ้เหี้ยอยู่ขวาแล้วตัวนึง
วาย พี่ ไอพี่
ตัว
ครับ
สี
ฟังดู ย่อ
เลย
ด้านซ้ายนั่นแหละอยู่มาอยู่ห้องนั่นแหละเอออยู่ห้องนั่นแหละมาอยู่ห้องนั่นแหละเออ
กระโดดไป ไป ไป กระโดดไป
ไปเลย
เห็นกระโดดไป
กระโดดลงทำไมตาย โอ้ ขับไปหาเลยละกัน ฟากิกาเบดเกม ไม่มันไม่ตาย ตาย
โดนตาลีบัน
เฮ้ยโอ้
โดน
เว้ยยิงเบา ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่อยู่ไหน
วายเฮ้ย ทำไมนี่มันวับ โอ้ไอตัวนั้นมันทำอะไร ไอตัวนั้นมันคือบอทใช่ไหม
ไอ้สัส
ไม่รู้กูยิงมั่วโอ้
ไปเลย วิ่งมาแล้ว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 
เอาแม่งเอ้ย
เออเนี่ยวิ่งไปแล้วน่ะวิ่งไปตรงควันน่ะ
ที่มีตรงเนี้ยมันมีตรงเนี้ย
เมื่อกี้เราไม่ได้สังเกต
โอ้